สวัสดีครับก็
สวัสดีครับ เปิดการ์ดลุ้นลายเซ็นทั้งนักบาสและนักบอลได้ที่ Panini Thailand Store ขายแยกก็มีนะเฮ้ย ลิงก์ด้านล่างครับ ไม่ได้มีแค่ Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up add ไลน์มาที่ @StoreTopUp หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
วันนี้นะครับ seedling ก็มาเยี่ยมบ้านผมนะครับมาดูยูเว่แข่งกับเพสกาล่า
ใช่ เดิมพันด้วย
เดิมพันอะไรดี กินยาสีฟัน
กินยาสีฟัน
เคยกินปะ
ไม่เคย มันแดกไม่ได้
ผมก็ไม่เคย มันแดกได้ดิ ต้องต่อ2ลูก
ใช่
โอเคถ้าเสมอเอาอย่างนี้ล่ะต่อ2ลูกครึ่งดีกว่า
เออ ง่ายๆ
ง่ายๆเพราะเดี๋ยวเสมอไม่มีใครแดก นี่ยูเว่เล่น 4-2-3-1 วันนี้ตุ่มลองลงด้วยนะครับ เราดูอย่างชัดเลยครับ 4K
ให้ผมนั่งเก้าอี้ตัวนี้ดูได้ไหม
ได้หมด
มันจะอัดไม่ได้ ไฮไลท์นี่ให้ดูมากไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะติด
ของเปสกาล่ามีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับ
ถ้าผมโดน 2ก็
ที่มีโอกาสก็ต้องแบ่งคะแนนนะครับจากทีมของเปสกาล่า
ถ้าผมยิงได้แค่2ก็โดนใช่ไหม
ใช่
ทุกคะแนนมีค่ามีความหมายครับสำหรับเปสคาร่านะครับอย่างที่ได้เรียนนะครับในทางทฤษฎีพวกเขา
เขาบอกว่าพยานิชวันนี้จะยิงเต็งเขาบอกมานะ
พียาเนี่ยไม่ได้ลง
ลงนี่เบอร์5นี่สัส
อ้าว
ลอยคออยู่ซิลิปีไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วครับตอนนี้ มาครับลุกขึ้นมาลูกนี้ว่าไงได้ยิงไหมแล้วจบซ้ำเลยครับแล้ว
โอ้
เฮ้ยไอ้สัสเหมือนฟีฟ่าป่ะเหมือนฟีฟ่าที่เราดูอ่ะ
โห เออ
ที่กูยิงอ่ะ
เฮ้ยมันยังได้อยู่อ่ะ ล็อก
โอ้
โอ้โห
ย
สุดยอด
โอ้โหนี่นะครับ
อ้าวไม่ฟาวด้วย
ซึ่งหน้าเลยครับ แล้วว่าไงครับสั่งหรือเปล่า
กวาดาโดนี่แม่งเอามาจากเชลซีคุ้มเลย
แล้วก็เป็นประตูที่ 22 ครับของกอสโลอิกเวนฤดูกาลนี้ด้วยครับโอ้โหเครดิตนี้ต้องให้ทางด้านคอนโดคนเดียวเลยครับ
ยืม 3 ปีด้วย กอซาโลฮิโกอิยิงแม่ง
ได้ยิงแล้วก็ได้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
100-200 ประตูนะในซีรีอาร์ยังมา 4-5 ฤดูกาลเอง5 ฤดูกาลเอง
ในขณะที่แนวรับของทางด้านเปสคาร่ายังมึนๆงงๆอยู่นะครับ
200 ลูก
ยิงแล้วก็วิ่งมาถึงบอลก่อนเบียดยังไงครับเนี่ย
อะไรอะกองหลังโดนแซงแบบฟีฟ่าแม่งหน่วงอะ
ยัง
เออ
ฟีฟ่าหน่วงอะ
รีบไปหน่อยครับโอ้โห เนี่ยแล้วผ่านให้อีกวินง่ายๆเลยครับขึ้นนำแล้วครับมาลายูเวนตุส
โอ้โห
ให้ผู้เล่นครับมาสุกิช
เอ้ยมันจะได้การ์ดดำปะวะ
ก็ต้องบอกว่าแนวรับเปสคาร่านี่หลวมจริงๆนะครับโอ้โหประกบตัว
ถ้า 3 โลกได้ผมว่า
ช้ามาก
ช้ามาก
ดูครับเนี่ย
2-0แล้วเนี่ย
น่าจะสกัดได้ก็โดนอ้อมไปจิ้มนะดูครับบังไม่มิดครับอเนโคด้าโอ้โห
อะไรอะกองหลังอะ ประกบเขาอยู่แท้
บังใช้ประตูออกมารับครับแต่ว่าออกมาช้า
มง เนี่ย
ก็เข้าใจได้ครับอาการตะคริวขึ้นของผู้เล่น
กูแดกนี่ว่าเฮี้ยจริง
ไม่ใกล้เคียงเลยนะครับแหมสูงไปเยอะ แต่ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยการลุ้นตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่บี้กันหลายคนครับ สนุกครับ
กินแบบแปรงเลยนะ
เออได้
แปรงก็แดกเลย เพราะถ้ากินอย่างเงี้ยมันแห้งไง กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าครึ่งหลังเป็นอย่างเงี้ย
ออกกำลังกาย
ไม่ได้ครับ
ไอ้เหี้
ไอ้เหี้ย
ย โอ้ย
เอาหมดเวลานะครับที่
2-0ครับ
กูโดนแดกแล้วไอ้สัส
สุดยอด
โจนี่โคนัคเชียนะครับของเมืองเปสการ่านะครับวันนี้
อ่ะ มึงถ่ายไว้เลย
สุดยอด
เปสการ่า
ทำโทษ
เจ้าบ้านแพ้คารังนะครับให้กับยูเวนตุสครับจากของกาโชเซียไป0-2ครับ
เดี๋ยวตามไปดู
ครับสองประตูเกิดขึ้นจากคนนี้ครับกอนซาเลโกอินทำได้ทั้งหมดในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับนาทีที่ 28 แล้วก็นาที
เออตรงนั้นแหละ
43ทำให้ยูเว่คว้าเพิ่มอีก3แต้ม
กูแปลงเอาอะไรนะ
เออ
คะแนนก็ตอนนี้มีเป็น 80 คะแนนแล้วครับ ก็ต้องลุ้นว่ายูเว่จะทำผลงาน ชนะหรือเสมอหรือแพ้ได้นะครับยูเว่ยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะลุ้นเป็นแชมป์สมัยที่ 6 ครับ เอาละครับมาดูนะครับว่าเป็นสมัยที่ 6 ติดต่อกันเนี่ยไม่เคยม
อือหือกูไม่ลงอ่ะ
ีทีมไหนนะครับใน
ยาสีฟันล้นเลย
กาโชเซียนั้นเคยทำได้มาก่อนนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ครองแชมป์6 สมัยติดต่อกันครับ
พีชมิ้นท์
พีชมิน
ตอนนี้เวลาหมดครับเปสการ่า0ครับยูเวนตุส2ครับ
เบก้าล่าสุด 1.2ครับ
ลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะฮะ
เออ ล้างท้องเลย
อ๋อ ไอ้เหี้ย
สุดยอด
เยี่ยมมาก
ไม่เสียแรงที่แดกน้ำปลา
เย็น
เย็นเย็น
เหี้ยเย็นคอเลยอะ เย็นมากอะ
เย็นมากอ่ะ
เลอะมาเป็น <coughs> เลอะมาเป็นกลิ่น เย็นโอ้โหแม่งเย็นปอดมากเลยว่ะเย็นตรงเนี้ย
เย็นปอด สุดยอดครับ
แมนยูเชลซีมึงโดนแน่
แมนยูเชลซีมึงโดนแน่ ได้
โอเคเจอกันครับ
เหมือนกันครับ